ครับ นี่ครับ เมนูหมูสับคั่วต้มยำแห้งเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องต้มยำ เครื่องมันจะเป็นสมุนไพรเยอะเนาะ แล้วก็จะมีเครื่องสมุนไพรของเมนูต้มยำอะครับ เป็นหลัก ก่อนทานเนี่ย <coughs> มันจะมีกลิ่นของใบมะกรูดขึ้นมาก่อน พอทานไปแล้วก็จะได้รสชาติใบมะกรูด เปรี้ยว เผ็ด หวาน กลมกล่อม อร่อย ถ้าคนชอบแซ่บๆ อะครับ กับแกล้มก็อร่อยครับ ถ้ากับแกล้มก็ใส่พริกอีกสักหน่อยครับ จะแซ่บ ปะ ทานข้าวกัน